สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าตัว กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำให้ลูกค้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นที่แล้วเนี่ยตัวที่ผมวางจำหน่ายไปนะครับตัว 1080P นะครับตัวโซลาร์เซลล์ตัวแรกนะครับที่ผมลงคลิปไปแล้วตัวนั้นสินค้าไม่มีแล้วนะครับ ก็จะอัปเดตมาเป็นตัวรุ่นนี้ work กว่าครับ เป็นของ PTZ Camera นะครับเป็น Solar Energy นะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติแตกต่างหรือว่ามีข้อดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัวนี้ดูข้างกล่องก่อนนะครับตัวนี้เป็นแผงอยู่ด้านบนนะครับ แผง ตัว ความกว้างความยาวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้ แผงจะอยู่ที่นะครับ ประมาณ 10 นิ้วนะครับ ความยาวส่วนความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะครับโอเค เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมต้องดูคู่มือนะครับก็ดูไปพร้อมๆผมเลยแล้วกันมาดูข้างกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวซิมการ์ด 4G นะครับใช้ระบบใส่ซิมการ์ดนะครับแล้วก็ memory card นะครับเพื่อบันทึก ภาพนะครับบันทึกวิดีโอ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างที่แตกต่างจากรุ่นที่ผมวางจำหน่ายไปก็คือตัวนี้สามารถปรับ หมุนองศากล้องได้นะครับสามารถดูผ่านแอปโทรศัพท์มือถือ นะครับตัวนี้นะครับ ข้างกล่องก็จะเป็น QR code ใช้ได้ทั้ง iPhone นะครับตัว iOS แล้วก็ Android นะครับใช้ได้ทั้ง2ระบบแต่ซิมการ์ดต้องเป็น 4G เท่านั้นนะครับ เป็นระบบ 4G เดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ ที่ใต้แผงนะครับเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็ไม่ต้องใช้ถ่านชาร์จนะครับเหมือนรุ่นอื่นๆสะดวกสบายครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ใต้กับไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ หกเหลี่ยมนะครับเป็นไขควงอุปกรณ์เครื่องมือมีไป ให้ลูกค้าประกอบ ได้ครบนะครับแล้วก็มีสาย USB สาย USB เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งสาย USB ตัวนี้นะครับ พอเวลาเราจะเซตค่าเครื่องเนี่ยให้เราชาร์จแบตนะครับ มันจะมีอยู่ นี่นะครับตัว port ด้านข้างนะครับ จะเป็นตัว charger จะอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ port charger ตัวนี้ ก็จะมียางปิดไว้ให้ นะครับ ชาร์จก่อนทิ้งไว้ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ค่อยเปิดเซต ตั้งค่า ส่วนตัวนี้ เป็นสวิตช์ on off นะครับเปิดปิดตัว power แผงโซลาร์เซลล์นะครับ on off นะครับ ก็ใช้สวิตช์ตัวนี้ ทุกอย่างเวลาเปิดแล้วก็ลูกยางตัวนี้พยายามปิด ให้แน่นนะครับ มาดูตัวกล้อง ส่วนการประกอบใช้งานตัวนี้ก็จะมีเสา ส่งสัญญาณนะครับ2เสาเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็น port ที่เสียบกับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ port 4 pin นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใส่กับอุปกรณ์ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ประกอบใส่กับตัวนี้ แล้วก็ ส่วนตัวที่จะต้องไขน็อตออกมา ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่จะใส่ซิมการ์ดแล้วก็ memory card นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ outdoor นะครับกันฝน ได้นะครับ นะจะมีอินฟราเรดนะครับ ให้แล้วก็สามารถพูดสั่งการ ฟังเสียงได้นะครับ โอเค ตัวนี้อีกข้อระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเซตค่าเนี่ยเราอย่าใช้มือหมุนตัวกล้องนะครับเพราะมอเตอร์เนี่ยมันจะต้องสั่งการจากไอตัวแอปพลิเคชันนะครับ แค่นี้เอง นะครับ ตัวนี้เราจะแถม ตัว Memory Card 32 จิกไปให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ลูกค้า สามารถ ทำตามคู่มือ หรือว่าดูคู่มือตัว manual ไปได้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนบอก ให้นะครับ แต่จริงๆการโหลดแอป ตัวนี้ จะไม่ยากนะครับ ไม่ซับซ้อนยุ่งยากนะครับ ก็สแกน QR code แล้วก็เข้าไปใส่ ตัว โค้ด ได้เลยนะครับ ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ในราคา 4,900 บาทถ้วนนะครับ ก็ติดต่อไปที่คุณหนุ่มนะครับ ครับก็ติดต่อไปที่ 0912678201 นะครับหรือเข้าไปดูที่ Facebook หนุ่มประดับยนต์ก็ได้นะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวผมมาไล่คู่มือให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ คู่มือจะมีอยู่ 5-6 ขั้นตอนนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับ Product Diagram นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ใช้นะครับ เป็นแอปตัวไหนมันก็จะมีบอกนะครับนี่ครับ ใช้ตัวนี้ เห็นไหมครับ โอเคเนาะว่าใช้แอปตัวไหน เข้าไปที่ Play Store หรือไม่ก็สแกน QR Code เข้าไป แล้วก็พอหลังจากโหลดแอปมาแล้ว ก็จะเป็นตัว Register ก็ใส่พวกรหัสไอ้ตัวนี้ QR Code สแกนที่ฐานตัวกล้องก็มีนะครับ มันก็จะมีรหัส โค้ดบอกอยู่นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ จะอยู่ที่ตัว กล้องนะครับ ที่ฐานกล้องเมื่อกี้นี้มีสติกเกอร์ติดให้แต่ละตัวให้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ตั้งรหัส password แล้วก็ connect เข้าไป ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ address นะครับ เราเลือกให้ถูกนะครับ เข้าไปเปลี่ยน address นะครับ ตัวนี้นะครับ address ให้เป็น Thailand นะครับ เลือกให้เป็น Thailand นะครับ อันนี้ขั้นตอนที่ 4 นะครับ แค่ใส่โค้ดให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ เข้าไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็ รอเครื่องประมาณ 60 วิ นะครับ เห็นไหมตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเลขเมื่อกี้เลขแบบนี้แหละครับ มันจะอยู่ข้างกับ QR code ที่ฐานเครื่องนะครับ ผมถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน จะเป็นของแต่ละตัวแต่ละตัวไปนะครับ เพราะไม่งั้น เดี๋ยวมันจะนี่นะ โอเคไม่ยากเนาะ เดี๋ยวผมย้ำราคาอีกทีนึงนะครับราคาอยู่ที่ 4,900 นะครับก็คืออุปกรณ์ครบชุด ลูกค้าที่จะต้องเตรียมก็คือซิม 4G นะครับ โอเคลูกค้าที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือเตรียมซิม 4G เท่านั้นเองถ่านชาร์จไม่ต้องซื้อแล้วนะครับก็คือมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวราคาตัวนี้ทั้งชุดอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับติดต่อไปที่คุณ หนุ่มนะครับ 0912678201 นะครับ โอเคก็จะเป็นตัว HD นะครับผม สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้เลยนะครับระบบ 4G ตัวนี้น่าจะยังไม่มีใครนำเข้ามานะครับ ตัวนี้กำลังสินค้ากำลังขายดีเลยนะครับ เอามาล็อตสั่งมาเท่าไหร่ก็แป๊บเดียวก็หมดนะครับโอเคครับก็ฝากไว้นะครับตัว PTZ Camera นะครับ 4G ตัว Solar Cell นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ